สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หาด EOD จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารด้วยครับ ไม่มีคนมากเท่าไหร่
ส่องลง
เนี่ยก็จะมีรถผมจอดอยู่คันหนึ่งตรงนี้นะครับ
สบายใจดี
เนี่ยตรงนี้ครับ
ฟังคลื่นพัดมาเบา
ก็ไปฝั่งนู้นก็มีอีก สามสี่ คันนะครับ
ๆใจ
วันนี้น่าจะมีแค่นี้นะ
เรือใบ
ลมแรงครับ ลมแรงมากเลย
ทะเลฟ้า
กว่าจะขึ้นเต็นท์เสร็จ โอ้โห ลมแรงมาก
ว่างสดใส
ตรงที่ผมจอดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าใกล้ห้องน้ำนะครับ
มีเพียงเรา
เดินไปประมาณ
โลกกว้าง
แนวห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เดินไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร มีห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ รถกำลังวิ่งเข้ามา
ส่องในหัวใจ
อีกคันหนึ่ง
ธรรมชาติรักแท้แน่
โอ้จุดตรงโน้นก็จะมีเครื่องบินอยู่ลำสองลำนะครับ ก็จะมีห้องน้ำเหมือนกัน ตรงโน้นก็จะมีห้องน้ำแล้วก็
ใส ยาม
แต่ก็มีคนกลางอยู่นะ ตรงนั้นมีกลางเต็นท์นอนอยู่ประมาณสองสามคันนะครับ
ใจ หอยแสงไฟ
ลมแรงมาก
แวะทานอาหารริมทางเก่าๆกุ้งเผาปลาหมึกบาร์บีคิวเพื่อนมากันมีอิสระ
ค่ากางเต็นท์สงสัยเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บประมาณค่ำๆนะครับ
ใจไม่รู้
ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ หาด EOD ก็เดินทางจากกรุงเทพมาก็ประมาณเกือบสามชั่วโมงนะครับ ผมแวะนู่นแวะนี่นะครับ ก็มาถึงนี่ก็บ่ายสอง ครับแถวนี้ก็วิวดีนะครับ แต่ว่าอยู่ไกลห้องน้ำเกินนะครับ วิวดีสงบร่มเย็นด้วยนะครับ ตรงนี้ต้นไม้เยอะ แต่ว่าจะเดินไกลห้องน้ำมากประมาณสามร้อยเมตรนะครับ วิวดีมาก
นอนใต้ดาวฟ้าสดใส ลมยามเย็นพัดลม
ตรงนู้นก็มีคน
แค่
นั่งเล่นน้ำทะเลหรือว่าเขาหาหอยก็ไม่ทราบนะครับ
แสงไฟ
น่าจะหาหอยนะครับ เป็นหอย
แท้แน่นอน
ลมแรงมากเลยนะครับ มีฝนปล่อยนิดๆนะครับ ไม่ถึงกับตกเยอะมาก แต่ว่าลมแรง ดูคลื่นนะครับ
แสงอาทิตย์ ส่องลงทะเล ริมชายหาดสบายใจดี นั่งฟังคลื่นพัดมาเบาๆ เหมือนนำพาจิตใจ
สวัสดีตอนเช้านะครับ
ให้ลอย
เมื่อคืนนอนในรถนะครับ
เรือใบลอย
อากาศดีมาก ลมเย็นทั้งคืน
น้ำทะเลฟ้าแสงตะวัน
ก็เป็น
สว่างสดใส
รถปรับนอนนอนได้สองคนนะครับ
เดินคู่กัน ชายหาดยาวไกล
นอนสบายครับ เมื่อคืนเย็นมากเลย
มีเพียงเรา โลกกว้างใหญ่หน หาด EOD
ดูบรรยากาศรอบๆตอนเช้านะครับอากาศดี
ที่นี่คือสวรรค์ของเรา
เช้านี้มีฝนปรอยๆด้วยนะ
ในหัวใจ ธรรมชาติรักแท้
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งพัทยานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งระยอง ฝั่งนี้ฝั่งระยอง ฝั่งนู้นมีอยู่สองคันนะครับ จอดนอนเมื่อคืน เกือบจะเหมาลานเลยครับ
เผาแสงไฟรอวันเข้าใหม่
อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีคนลงมาหาปลาด้วยนะครับ ฟ้าครึ้มเชียวฝั่ง ครับ ทริปนี้ก็สองวันหนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ปิ้งไฟส่องในหัวใจ ธรรมชาติรักแท้แน่นอน